แต่งองค์ทรงเครื่องอยู่นะครับแม่ๆครับ ก่อนออกไปแห่นะครับ โหหล่อมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้น้องดาวก็จะได้เวลาแห่ ผ้าป่าออกไปที่วัดแล้วพ่อทองคำมารอแล้วครับ ส่วนน้องดาวก็กำลังอาบน้ำนะครับ แล้วก็จะได้แต่งตัวออกไปนะครับผม เพื่อนอาบน้ำอยู่ส่วนจันเจ้าได้ยินเสียงเพลงครับ โอ้ โอ้เจ้าได้ยินเสียงเพลงวิ่งวิ่งใหญ่เลย เจ้าวิ่งใหญ่เลยนะครับผม ดูพ่อทองหล่อมากครับพ่อทองวันนี้ ใส่แยงใหม่ทุกคนนะครับน้องดาวก็ใช้ไม้เหมือนกันนะครับวันนี้ ขนแค่ เขาเรียกอะไรนะขนแค่ผ้าไตรนะครับแม่ ไม่หนักนะครับ ไม่หนัก ทำบุญนะครับ วันนี้สายบุญนะครับผมแม่ๆครับ เออ หล่อมากครับหล่อมากครับ หล่อมากครับผม โอ้โห เอาเต้นเอา อาบน้ำอย่าเฝ้าเต้นโอ้ยเนาะ ได้ยินเสียงเพลงบ่ได้เลย สิเต้นเสยเอา โอ้อยู่ซื้อก่อนอาบน้ำก่อนอย่าเฝ้าเต้น เฮ้ยพอเลินขึ้นไปแล้วครับวันนี้ต้องให้นิ่งๆโอ้เจ้าเจ้าเจ้าโอ้เบิ้งลูกห้องแม่ก็ เป็นห่วงโอ้ยลูกก็ห้องดูครับ ได้ยินเสียงเพลงนะครับกับผู้ได้อยู่กับพ่อครับ ไปครับตอนนี้ครับ เราก็จะพาไปดูน้องดาวแต่งตัวนะครับแม่ครับ ลุงดำนะครับก็จะช่วย พ่อเลิน นะครับแต่งตัวนะครับ เพิ่น เดี๋ยวขออนุญาตช่วยพ่อเลิน แต่งตัวให้น้องดาวนะครับเอา
ไปหมดเลย ทำไมไม่เอาผ้าไว้ข้างล่างอ่ะ
มาครับต่อครับใกล้เสร็จแล้วครับตอนนี้พ่อเลินก็จะขึ้นมัดนะครับแม่ๆ ก็ แยงไม้ก็ไม่หนักนะครับไม่หนักไม่หนัก เบาๆนะครับแล้วก็ใส่แค่ผ้าไตเฉยๆนะครับ ไม่ได้ใส่อะไรมากนะครับแม่ๆสายบุญครับรอดูนะครับความหล่อ ผ้าฝั่ง ผ้ามันยาวจังสี่บอกฟังนี่ไหม ผ้าฝั่งนี้มันคือยาวแห้งเด้ นี่นะครับ เอาพี่เอาพี่ พี่ออน นี่นะครับปอกงานะแม่ ตอนนี้ก็จัดทรงแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่นะครับแม่ๆครับ ก่อนออกไปแห่นะครับ โหหล่อมากครับ โอ้ย ผ้าคอหมุนได้อยู่แม่นบ่ โอ้โหแต่งองค์ทรงเครื่องครับใกล้เสร็จแล้วนะครับแม่ๆ ส่วนพ่อทองก็ยืนเล่นกับลูกสาวอยู่นู่นนะครับนู่นนู่นนู่นพ่อทองนี่ โอ้ยเนาะ เอ้ย โอ้โห ตอนนี้รถแห่เข้ามาครับรถก็เข้ามานะครับผม มีเพื่อนๆมารอร่วมแห่ครับ เดี๋ยวกระชากเขาก็ได้จะ เดี๋ยวต่อยกันกระชากอีกเทียนึงกันตรงกันละ มันมัดประเด็นหรอวะ ลุงจับ กระชากบ้างลุง ผมบอกแล้วว่าดึงแห้งเนี่ยผมบอกฟังนี่มันยาวลุงทาไปดึงเดี๋ยว เอาลุงไปชากดึงเลย หน่อยหนึ่งดึงหน่อยหนึ่งเออ ต้องหันมาเนี่ยไอ้ผมเบิ้งอ่ะ เอาพอแล้วพอแล้ว นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหดูช้าง เตรียมตัวครับแม่ๆครับเตรียมตัวติดตามดูนะครับมีหลาย EP แน่นอนครับวันนี้นะครับ ดูพี่เลิศก็รออยู่นู่นนะครับแม่ๆโอ้โห สำหรับ EP แรกขอตัว ลาไปประมาณนี้นะครับแม่ๆขั้นตอนการแต่งตัวนะครับสวัสดีครับผม